โอ้โหแม่ค่ะร้านนี้น่ากินจังเลย แม่ซื้อเค้กให้เชียร์หน่อยสิคะแม่คะแม่ แม่ ฮะแม่อยู่ไหนเนี่ยแม่ แม่แม่อยู่ไหน แม่ แม่หายไปไหนเนี่ย แม่คะแม่แม่อยู่ไหน แม่แม่อยู่ไหน แม่คะแม่ ฮะทำไมแม่ทิ้งให้เราอยู่คนเดียวแม่ไปไหนเนี่ยแม่อยู่ไหน แม่คะ แม่หายไปไหนอ่ะแม่หายไปไหนอ่ะ นี่เราต้องเป็นเกียรติกำพร้าแล้วเหรอนี่หลงทางอยู่ในบางกอกเจอตัวคนเดียว เราจะเอาข้าวปลาที่ไหนกินล่ะเนี่ย เราต้องอยู่ในบางกอกตัวคนเดียวตึกนั่นก็สูงเหลือเกิน โอ้โหนี่หรือบางกอกช่างกว้างใหญ่เหลือเกินแล้วฉันจะหาแม่ฉันเจอไหมเนี่ยเฮ้ยนั่นมาอะไร โอ้โห นี่มันบ้านหรือปราสาทเนี่ยทำไมหลังใหญ่ขนาดนี้ ไปขอเป็นลูกบ้านนี้แล้วกัน โอ้ของเล่นชิ้นใหญ่มากเลย อยู่ต่างจังหวัดไม่เคยเห็นเลยเนี่ย เอ๊ะ นี่มันเล่นยังไงนะ ลองเล่นหน่อยดีกว่า กระโดดไป เรา โอ้มีแมลงด้วย ว้าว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  เล่นยังไงเนี่ย อ๋อเล่นอย่างนี้นี่เอง โอ้สนุกจังเลย ว้าย
ดอกไม้สวยจังเลยเนี่ย ออกมาดูแลดอกไม้ทุกวัน สบายใจ ตรงนี้ก็สวย นี่ฉันออกแบบเองเลยนะเนี่ย โตขึ้นฉันจะออกแบบสวนในปารีส เอาให้สวยเหมือนบ้านฉันนี่แหละ ฮ่าฮ่าบ้านฉันสวยที่สุดในโลก เอ๊ะ นั่นใครอ่ะ
ว้าวสนุกจังเลยสนุกจังเลย สนุกสุดๆ
นี่เธอมาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
โอ้สนุกอ้าวมีเด็กด้วยเหรอสวัสดี
นี่เธอเป็นใคร
ฉันชื่อเฌอแตมฉันหลงกับแม่ และเธอน่ะเป็นใครเป็นลูกคนสวนแถวนี้เหรอ
ฮะ ลูกคนสวน นี่เธอดูสภาพอย่างฉันสิ แต่งตัวแบบนี้ สวยแบบนี้ ฉันจะเป็นลูกคนสวนได้ยังไงล่ะ
อ้าวเธอเป็นลูกแม่บ้านเหรอสภาพแบบเนี้ย
เออ ใช่ ใช่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ฉันเป็นลูกแม่เจ้าของบ้านนี้ตึนตึนตึน
ฮะลูกเจ้าของบ้าน
ใช่แล้ว
ว้าวดีจังเลยนั้นเธอก็ได้เล่นของเล่นสนุกสนุกทั้งวันเลยสิ
แน่นอน เนี่ยยังน้อยนะ
ฮะยังน้อยเหรอ
ใช่ มีเด็ดกว่านี้อีกนะไปในบ้านฉันสิ เนี่ยตรงนั้นน่ะเต็มเรียบเลยจ้า
ฮะเหรอไปสิไปสิ เฮีย
หมามาทางนี้ไม่ใช่ทางนั้น ทางนี้ นี่ไงสนามเด็กเล่นส่วนตัวของฉัน
ของเล่นเลยฉันคุณนา โอ้โหดีจังเลยทำไมเธอมีสามเด็กเล่นส่วนตัวด้วยล่ะขอฉันเล่นหน่อยนะ ว้าวเราจะถูกแตะ
เดี๋ยวฉันทำแบบนี้ให้ดูนะดูนะ เอา
โอ้โหเธอเก่งจังเลยเดี๋ยวฉันขอลองทำบ้างนะ
ว้าว
ทำได้ทำได้
อุ้ย อันเนี้ยมันเล่นแบบนี้ดูนะ แล้วแบบนี้ อันเนี้ยเขาเรียกว่าบอล
เขาเรียกลูกบอลขอเล่นลูกบอลหน่อยนะ
ว้าย
นี่อยู่
เย้เข้าโกได้ชิ ไป เร็วเร็วเร็วคนในนี้มันมีงูด้วย เฮ้ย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  เร็วไป
โอ้โหบ้านเธอจริงดีจังเลยมีของเล่นตั้งเยอะแยะ ฉันอยากมาอยู่บ้านเธอมากเลยเนี่ย
เนี่ยเล่นกับเธอก็สนุกดีเนาะเธอมาอยู่บ้านฉันไว้ละโอ้ฝนตกแล้วรีบเข้าบ้านกันเถอะ
โอเคแป๊บนึงฉันขอเล่นตาเดียวก่อน เธอตาสุดท้ายแล้วนะ ฝนตกเข้าบ้านเข้าบ้านเลย
อันนี้ทางนี้ทางนี้ทางนี้ว้ายฝนตกทางนี้ทางนี้เนี่ยห้องของเล่นฉัน
ว้าวสุดยอดไปเลย อุ้ยมีหมาด้วยอ่ะ มี LOL เนี่ยว้าตายแล้วถ้ามันตายเขาแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกอันนี้ LOL
ของจริง
ใช่
อันนี้ฉันไม่มีเลยอ่ะเธอซื้อที่ไหนหรอ
เนี่ยห้องครัวของฉัน
โอ้ มีเอเรียลด้วยอ่ะ
เธอดูอันนี้สิ อันนี้ฉันมีเยอะมากเลยนะดูสิ
โอ้ยฉันขอจุ่มง่ายหน่อยนะฉันร้อน
แต่ว่าดูของก่อนไหม เนี่ยอันเนี้ยเธอมีไหมเขาเรียกว่าคอมพิวเตอร์
ฉันไม่รู้จักคอมพิวเตอร์
อ๋อ เขาอะเอาไว้ทำแบบมันต้องใช้อินเทอร์เน็ตอะเนี่ยมันเขียนอะไรก็ได้นะ อุตส่าห์เจอกับคนอื่นได้ด้วยนะ
อ๋อ
ที่รัก สนามหญ้าบ้านเราอะว่างๆอยู่อะซื้อเฮลิคอปเตอร์มาจอดสักคันดีไหมคะ
ตามสบาย
โอเคนะ confirm
เชิญตามสบายคอนเฟิร์ม
โอเค เอ๊ะไปดูสักหน่อยว่าลูกเล่นอะไรอยู่ ฮะ เพลิน นั่นเด็กที่ไหนเนี่ยเอาเด็กที่ไหนเข้ามาในบ้านเรา
เพื่อนหนูค่ะ
ฮะสวัสดีค่ะคุณแม่บ้านเอ้ยสวัสดีค่ะคุณเจ้าของบ้าน
สวัสดีจ้ะแล้วเธอเป็นใครเนี่ยเข้ามาในบ้านของฉันได้ยังไง
เธอบอกเขาไปสิฉันหน่อยฉันหน่อย
อ๋อ แม่คะ คือเขาหลงทางค่ะ แล้วเผลอมาบ้านเราเขาก็เลยหนูเห็นเขา เขาก็หนูก็เลยเชิญเขาให้เข้ามาในบ้านนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเด็กหลงอ่ะก็น่าสงสารนะให้เล่นก็ได้
แค่เล่นไม่พอหรอกค่ะ ให้เขามาอยู่บ้านเราได้ไหมคะ หนูเหงา เสื้อผ้าหนูก็แบ่งกับเขาได้ไหมคะ
โอ้ยไม่ได้หรอกลูกเขาก็มีพ่อแม่เดี๋ยวพ่อแม่เขาคิดถึงแล้วเขาตามหาจะทำยังไงป่านนี้พ่อแม่เขาหาถึงไหนต่อไหนแล้วเนี่ย
เออจริงด้วยพูดถึงแม่ก็คิดถึงแม่เหมือนกันนะเนี่ยยิ่งตอนนี้เริ่มหิวๆแล้วคิดถึงคิดถึง
เฌอแตมเฌอแตมเฌอแตมอยู่ที่ไหน ฉันได้กลิ่นลูกอยู่แถวแถวนี้นะเนี่ย เดี๋ยวไปตามกลิ่นดีกว่า ฮะ ชัดเลยเนี่ย มันเล่นตรงนี้แน่ๆกลิ่นชัดเต็มๆแล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วนี่มันบ้านใครแล้วเนี่ยใหญ่โตขนาดเนี้ยลูกเราต้องถูกลักพาตัวเข้ามาแน่ๆเลยโอ้เฌอแตมเฌอแตมหายไปไหนเนี่ยเฌอแตม แถวนี้เต็มโอ้โหทำไมกลิ่นชัดขนาดนี้เนี่ย โอ้ ต้องมาเล่นอยู่แถวนี้แน่ๆที่นี่ต้องมีของเล่นไว้หลอกล่อลูกของเราแน่ๆเลยโอ้เฌอแตม เฌอแตมเฮ้ย โอ้แถวนี้ก็มีกลิ่นนี่เฌอแตมต้องมาเล่นตรงนี้ด้วยแน่ๆโถลูกแม่ โดนเขาหลอกมาจับแน่เลยแล้วเฌอแตมเฌอแตมอยู่ไหน
เออสบายตรงนั้นน่ะดีแล้วหนูอันหนักหนักอีกหน่อยหนักอีกหน่อย ดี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 เพลินกดหนักๆเลยนะลูกแม่ไม่รู้สึกเลยเลยขอเน้นๆเลยค่ะ ดีมากลูก ดีมากจ้ะเฌอแตม เธออยู่นานๆนะบ้านเนี้ยสบายจัง
เฌอแตม นี่ใช่ไหมคนที่ลักพาตัวลูกฉันมา
นี่คือเพื่อนฉันค่ะ
เนี่ยนะเพื่อนเฌอแตม
นี่ค่ะเพื่อนฉัน
แล้วยังไงเฌอแตมโดนหลอกลวงล่อลวงเข้ามาในนี้เหรอ
แม่ใจเย็นก่อนค่ะ เฌอแตมอะค่ะหลงทางมาได้เพื่อนคนนี้ช่วยไว้และคุณแม่ใจดีคนนี้ช่วยไว้
ใช่ค่ะหนูอุตส่าห์ให้เขามาเล่นคอมพิวเตอร์กับของเล่นหนูนะคะข้างนอกเหมือนกันค่ะอันใหญ่อันนั้นนะคะ
อุ้ยตายขอโทษด้วยนะคะคุณพี่แล้วก็คุณน้องพอดีว่า เพิ่งเข้ากรุงเทพอะค่ะทั้งหนูทั้งลูกอะค่ะก็เลยงงๆหลงๆขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยดูแลเฌอแตมค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะเนี่ยไม่เป็นไรนะหิวหรือเปล่าอยากกินข้าวกินข้าวกันกินปลากันมาหรือยังมากินข้าวกันได้นะอ๋อแล้วก็มีที่พักหรือยัง
ไม่มีค่ะ
มีห้องว่างค่ะ
โอ้ยใจดี
คิดไม่แพง 3,500
ฮะ
สบายสบายที่อื่นเขา 7,500นะคะที่เนี่ย 3,500มีข้าวให้ด้วย
นี่ลูกเป็นเพื่อนกันเหรอคะเนี่ย
ใช่จะได้มีเพื่อนเล่นด้วย
โอ้นี่คือราคาเพื่อนลูกเพื่อน
ไหนๆก็ไหนๆแล้วทำสัญญาเช่าเลยเนาะโอเคไหม
เฌอแตมเฌอแตมจะอยู่นี่ไหมหรือจะกลับบ้าน
อยู่นะ โอเคได้ค่ะอยู่เลยค่ะ
เย้
เย้
ฉันเป็นลูกแม่ เจ้าของแม่คนนี้ <laughs> ใช่แล้ว <laughs>
สวัสดีจ้ะแล้วเธอเป็นใครเนี่ยเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไงเนี่ย
ฉันคือเชอร์แก้ว
ไม่ต้องต่อล้อต่อเถียงเดี๋ยวก่อน
เงียบก่อนเขาจะไล่ออกจากบ้านเลยนี่
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ